โควิด -19 ได้สร้างไว้ในเรื่องของการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจน่าเห็นใจอย่างมากเลยพ่อค้าแม่ขายที่วัดไอ้ไข่เจดีหรือว่าวัดเจดีย์ไอ้ไข่ที่สิชลนครศรีธรรมราชนะคะเห็นว่าตั้งใจจะต้อนรับนักท่องเที่ยวปีใหม่
ครับ ครับ คือตอนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
บรรดาร้านค้าโดยรอบตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ
ค่ะ
น่าจะมีมากกว่า300ร้านค้า
โอ้โห
ก็ลงของเตรียมของไหว้ของบูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปปั้นไก่
ค่ะ
ไก่มีตั้งแต่ตัวใหญ่มากคู่ละไม่กี่สิบบาทไปจนถึงหลักแสน
อืม ค่ะ โอ้โห
แบบนี้ก็ลงไว้เพื่อให้คนมาซื้อไปทำบุญเพื่อที่จะแก้บนในสิ่งที่บนบานศาลกล่าวไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามตามความเชื่อของเขาตอนนี้เขาบอกว่าขาดทุนหมายถึงว่าขายของไม่ได้นะของเอาลงไว้แล้วขายไม่ได้เขาบอกว่ามากกว่า10ล้านบาทแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โหน่าเห็นใจอย่างยิ่งเลยนะคะเดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้ค่ะกับคุณดวงคำปิ่นใจค่ะ
ครับ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นอีกหนึ่งผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดรอบใหม่ของไวรัสโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบถึงวัดเจดีย์ไอ้ไข่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช พื้นที่ลานจอดรถกว่า 100 ไร่ว่างเปล่า จากเดิมคนที่ศรัทธาไอ้ไข่ที่หลั่งไหลกันเข้ามาแทบไม่มีที่จอดรถครับ จากวิกฤตโควิด -19 ทางวัดประกาศงดทำกิจกรรมทุกอย่างภายในวัด ตามคำสั่งของทางการ บริเวณจุดแก้บนตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้แทบจะไม่มีที่วางของ แต่หลังจากเจอพิษโควิด -19 ในครั้งนี้ บรรยากาศแบบนี้ไม่เคยมีมาก่อนในวัดเจดีย์แห่งนี้ครับ คุณพิจิตรเลืองฤทธิ์เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์วัดเจดีย์กล่าวว่า หลังจากได้รับคำสั่งให้งดทำกิจกรรมทุกอย่างภายในวัด เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาทำงานบริการพี่น้องประชาชน อยู่ในวัดแห่งนี้กว่า100 คน ก็ได้สั่งให้งดทำกิจกรรมทุกอย่างไปด้วย วัดเจดีย์ก็ยังเปิดให้ประชาชนเข้ามาสักการะขอพรได้เหมือนเดิม แต่จะไม่มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำดูแล ที่ผ่านมาประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี มีคนที่ยังไม่รู้ข่าวจากทางวัดเท่านั้น ที่เข้ามาวันละไม่กี่คนครับ
ส่วนกิจกรรมอื่นๆที่ พี่น้องชาวบ้าน ที่เดินทางมาสักการะไอ้ไข่ ก็ยังมีอยู่แต่น้อยมากครับ หลังจากวัดสั่งงดกิจกรรมก็ชาวบ้านเขาก็ให้ความร่วมมือประกาศไปทางสื่อทางเฟซหลายฉบับนะครับ วัดประกาศไป ส่วนมาตรการอื่นๆนะครับ ที่มายังชาวบ้านยังมาก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายจุดคัดกรองของวัด ให้ดูแลเป็นอย่างดี ตรวจทุกขั้นตอนนะครับ
คำสั่งงดทำกิจกรรมภายในวัดในครั้งนี้ ก็ได้มีผู้ประกอบการขายของแก้บนไอ้ไข่ ที่มีมากกว่า 300 ล้านค้า ทุกเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่ทางเข้าวัดเจดีย์ได้รับผลกระทบจากการขายของ คุณทวีศักดิ์อาจหาร ผู้ประกอบการเจ้าของร้านขายของแก้บน และเจ้าของรีสอร์ทกล่าวว่า ก่อนเข้าช่วงปีใหม่ ทุกร้านค้าที่ขายของแก้บน ได้มีการสั่งของแก้บนมากักตุนกันไว้เป็นจำนวนมาก เพราะว่าในช่วงปีใหม่ของทุกปี ของจะขายดีมาก ส่วนรีสอร์ทก็ถูกยกเลิกการจองทั้งหมดทุกห้อง คาดว่าทั้งอำเภอสิชลน่าจะเสียหายไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทครับ
เอาง่ายๆว่า ทุกอย่างเนี่ย พร้อมที่จะขายปีใหม่ พร้อมที่จะขาย ช่วงปีใหม่คิดว่า เศรษฐกิจแล้วก็ผู้คนคงเข้ามา ไม่คิดด้วยซ้ำว่าโควิดรอบสองจะมาแบบไหนก็คือเราไม่ทราบ แต่เขามาแบบทำลาย บรรยากาศการขายทำลาย การค้าในพื้นที่ณตรงนี้ครับ ก็เสียหายเยอะพอสมควรเยอะมากเลยครับ ไม่ต้องพอสมควรหรอก
สำหรับวัดเจดีย์ที่มีคำสั่งให้งดทำกิจกรรมภายในวัด ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมถึงวันที่ 19 มกราคมนี้ แต่หากสถานการณ์โควิด -19 ยังไม่ดีขึ้น ทางวัดก็จะมีคำสั่งงดทำกิจกรรมต่อไปอีกครับ ดวงคำปิ่นใจ 5 อาสาเพื่อประชาชน รายงาน
ค่ะขอบคุณพี่ดวงคำพร้อมทีมงานเราค่ะ
ครับเคยไปหรือยังวัดเจดีย์
ยังไม่เคยไปเยือนถึงถิ่นเลยแต่บูชาค่ะพี่ไข่ ไว้ต้องไปเยือนนะคะไปร่วมกันกระตุ้นเศรษฐกิจหน่อย
ใช่ครับเพื่อโควิด
ค่ะ
-19 ระลอกใหม่นี่เจือจางลงก็สามารถไปรวมตัวไปทำบุญกันที่วัดได้แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถไปได้นะครับถ้าจะไปเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับทำที่วัดเขาทำให้มี
ค่ะ
social distancing ทำความสะอาดทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะเดินทางไปที่ไหนก็ปลอดภัยไร้โควิดนะครับ
ค่ะ
พักกันก่อน